โอเคครับ ผมมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องหนึ่งครับ อ่าไม่ใช่เรื่องหนึ่งครับประมาณสองสามเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์ตะวันครับ ผมเห็นใน Facebook เรื่องแรกผมขอถามเรื่อง lip sync ครับ อาจารย์ตะวัน lip sync จริงหรือไม่ครับ
เรื่อง lip sync นะครับถ้า ถ้าเล่นในห้องอัดนะพูดพูดโคราชนะ ถ้าถ้าผมเล่นในห้องอัดผมผมไม่มี lip sync ครับผมผมเล่นจริงครับโอ้แดก
ขนาดหมายังไม่เคี้ยว
นะฮะถ้าเล่นในห้องอัดไม่ไม่มี lip sync แน่นอนครับเล่นจริงครับผม ครับถ้าแต่ว่าวงเล็บถ้าเรามาถ่าย เอ็ม วี ข้างนอกนะครับเราไม่สามารถยกห้องอัดมาได้นะครับเราก็ต้อง เล่นเอานะฮะ เอ็ม วี เอ็ม วี กับทุก เอ็ม วี เพลงพวกร้อยล้านเขาก็ทำกันอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้าเล่นในห้องอัดเล่นจริงครับผม
Okay.
ครับ
โอเคครับ
ครับ
เคลียร์ปัญหาคาใจได้นะครับ ผมเรื่อง lip sync ครับผม อาจารย์ตะวันนั่งยันแล้วนะครับ ว่า ไม่มีการ lip sync ครับผมติดสดเป็นแต่แบบมาถ่าย
Okay.
เอ็ม วี ภายนอกครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันด้วยจำกัดเรื่องแสงแล้วก็เวลา
ก็พูดเรื่องบ้านนอกนะครับ อย่างภาษาบ้านผมก็เรียกว่ามาเก็บบรรยากาศ
ใช่
M เอ็ม วี ไปถ่ายไปประกอบกับเสียงที่ว่าห้องอัดครับผม
ใช่ใช่
เรื่องสุดท้ายครับที่ถามครับ อาจารย์ตะวันลำนารายณ์นี่ฉายานี่ได้มาจากไหนครับ
ก็พวกพี่ๆนะครับพวกพี่ๆ
ถูกเดินผม
ไอ้พวกจังไรจังไรตั้งให้นะครับ แต่ที่จริงผมก็ไม่ได้มีอะไรผมไปกินก๋วยเตี๋ยวนะไปกินก๋วยเตี๋ยวเฉยๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นที่ไหนครับผม
ที่ลำนารายครับ
ทำไมถึงไม่กินที่นู่นครับ
ก็
เป็นก๋วยเตี๋ยวมันนิ่มครับ เพราะว่าเสียงก๋วยเตี๋ยวจับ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 
<laughs> ผมเลิกงานแล้วผมก็เลยไปนะครับไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับหน้าเซเว่นนะครับ
อืม
ชอบชอบชอบ
เซเว่นดัดตรงไหนครับผม
ฮะ
เซเว่นตรงไหนครับ
เซเว่นก็ต้องเซเว่นลำลายเราเราเราถึงสี่แยกใช่ไหมถ้าถ้าไปทางบ้านบ้านบ้านเราไปทางเทพติด
ครับ
ก็ไปถึงสี่แยกสี่แยกลำลายแล้วก็เลี้ยวขวาครับเซเว่นจะอยู่ซ้ายซ้ายมือร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ซ้ายมือ
ขวา ใช่ใช่ทางไปรถไฟไหม
รถไฟใช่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 
ทางรถไฟ โอ้ทำไมผมรู้ <laughs> โอ้ผมไปเล่นงานครับผมไปเล่นงานจะเพิ่งตื่นเต้นครับ แล้วแล้วแล้วมันมีส่วนอะไรก็ก็ลำนาลาย
ก็ผมผมชอบไปมันเป็นเมืองท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวอาทิเช่นครับขึ้นใจ
ชิบหายแล้วกู
มีหมีให้ดูครับ
อะไรนะครับ
มีหมีให้ดู
อาจารย์มานะว่ามีหมีนะครับหมี หมีใช่ไหมครับ
ครับ
พูดได้ชัดนะครับหมี
ปกติพี่พี่พี่ไปตอนไหนนะ
ผมไปหกโมงเย็นครับ
แล้วแล้วหกโมงเย็นเราไปไปทำอะไร
ไปตลาดให้ไม่เก็บผมกลับวนวนรถก่อนครับไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
คุณมาอ๋อ จะคือจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
หกโมงเย็น
ครับก๋วยเตี๋ยวมันขาวครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ทีนี้ก็ไล่กลับก่อน
ไม่ไรครับครับไปวนก่อน
อ๋อไปวนดู
เก็บตลาดก่อน
ดูเชิง
ครับผม
แล้วก๋วยเตี๋ยวเกี่ยวอะไรกับตลาดครับ
มันเส้นขาวครับ
อ๋อปกติพี่นัทเข้าเข้าไปซอยไหนเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก็แล้วแต่คนจะเข้าครับแต่มันอยู่ในตลาดครับ
อ๋อร้านร้านร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมาก
อร่อยครับลวกเลยจับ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 เลยครับ
<laughs> อ๋อตามนั้นนะครับผมเอ่อพี่พี่นัทเคยไปไปบ่อยไหมครับ
ก็ไปสามครั้งครับ
สามครั้ง
นำเพื่อนกันไปครับ
อ๋อน้ำน้ำเพี้ยน น้ำเพี้ยนไป
ครับ
อร่อยมากไหมครับ
ก็ อร่อยดีครับ
ร้านร้านไหนร้านไหนพอบอกบอกบอกได้ไหมพอเพื่อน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 จะได้แบบว่าไปไปอุดหนุนกันนะครับ
ร้านแรกสายมือครับ
อ๋อ
ก็จะมีประตูกรงครับ
เออจานละประมาณ
จานก็มีราคาสี่ร้อย
อุ้ย
สี่ร้อยยี่สิบ
พี่ก๋วยเตี๋ยวแพงยังครับ
โอ้จานใหญ่ครับอย่างนี้เลยครับ
โอ้จาน เฮ้ย กินได้กี่คนนะครั้งละกี่คนครับ
ครั้งละคนครับ
พนัท
ครับผม
จานอย่างนี้เลยครับ
ครับ ครับ
อ๋อกินกินได้ครั้งละคน
ครับผม
อ๋อกินนานไหมครับใช้เวลากินหนึ่งหนึ่งจาน
ครึ่งชั่วโมงครับเขาให้เวลาแค่นี้ครับ
เอ้า มันเป็นบุฟเฟ่ต์ครับ
ไม่บุฟเฟ่ครับ
อ๋อ
จะจับเวลากินนะ
อ๋อ
เขาจับเวลากินครับ
อ๋อครับอ๋อนี่คือ
ถ้าอยากต่อก็ก็เพิ่มอีกครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าตอนต่อจะ
เพิ่ม
เอาไม่ใช่
มีคน
ถ้าอยากกินถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวต่อก็ซื้ออีกครับ
<laughs>
จะมีจะมีคนถามใช่ไหมว่าอิ่มไหมคะนะ
อ๋อ
พี่ อิ่มไหม
ต่อไหมคะนะ
อ๋อ
ต่อไหมคะก็อย่างนี้แหละครับ
แล้วพวกเครื่องดื่มมันแพงไหมครับอยู่อยู่ในร้าน
ก็ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้กินแล้วเครื่องดื่มครับเครื่องดื่ม
อ๋อปกติพี่ไปนี่พี่จะกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ครับผม
โดยเฉพาะ
อ๋อ
ครับผม
คือ คือจะจงไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วเขาเขาร้านเดียวเลยไม่ไปร้านไหน
ครับผม
อ๋อมัน
ครับ
กินชามเดิมไหม
ชามเดิมไหมฮะ
ก็เปลี่ยนครับ
อ๋อ
ชามเดิมมันมันด่าผมครับ
อ๋อเอาก๋วยเตี๋ยวด่าได้
มันไม่อร่อย
อ๋อไม่อร่อยแล้วในในซอยนั้นมีหลายร้านไหมฮะ
ก็ไม่รู้ครับก็ไปแค่เอ้ยมีร้านเดียวครับผมไปแค่ร้านเดียว
อ๋อไปแค่ร้านเดียวแต่ว่าในซอยนั้นมันมีเยอะ
น่าจะเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเขาว่าหลังสุดซอยสุดซอยผมก็ไม่เคยไปทีผมผมเลี้ยวหน้าซอยก่อน
อ๋อ อ๋อ ความหิวนะ
ผมหิวครับ
ก็เขาน่าสงสารมากนะเขาต้องไปกินไกลถึงขนาดนั้นนะฮะ
ครับผม ครับผม
ชามละสี่ร้อย อันนี้เป็นเกรดไหนฮะ
เกรด บี ครับ
อ๋อ
ถ้าเกรด เอ ก็ห้าร้อยยี่สิบ
อ่ายี่สิบอันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวครับจานใหญ่
อ่า ก๋วยเตี๋ยวเอ่อยี่สิบค่าอะไรครับ
ใส่ถุงครับถุงมันแพง
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าจะใส่ถุงก็ห้าร้อยยี่สิบ
ค่าถุงยี่สิบบาทห่อห่อไปกินบ้าน
อ๋อนี่ก็เป็นนะฮะ
ครับผม
ประสบการณ์ใหม่ๆของเขานะครับ
ครับผม
ร้านร้านนี้ปกติเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เอายี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับแต่ว่าผมไปแล้ววันครับหิวครับ
โอ้ หิว ก็
ครับผม
ก็เลยไล่กลับบ้านก่อนก็ก็ต้องทำอ่ะ
เอ๊ะ วนมากินก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่ก่อนครับ
อยากเป็นเจ้าแรกของมันนั่น
อ๋ออ๋ออยากเป็น
อยากเป็นลูกค้าคนแรก
ลูกค้าเขาเรียกของของวันนั้นครับ
ภูมิภูมิใจไหมครับภูมิใจไหม
ภูมิใจครับมันฟิตดีครับเอาไม่ไม่ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
หมอหมอหมอมันฟิตดีครับหมอมันน้อยดี
อ๋อคือได้ได้ไปกินคนแรกนะฮะเขาจะเป็นความภูมิใจของเขา
ครับผม
ถ้าเป็นภาษาบ้านนี้เขาเรียกว่าเปิดซิงมันแรก
ครับผม
เปิดเปิดเปิดซิงนะไม่ใช่คำหยาบไม่ใช่คำหยาบ
ใช่ครับ
เปิดซิงหมายถึงว่าทำ
ประเดิมร้านอ่ะ
ประเดิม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 
Okay.
ประเดิมนะฮะปกตินี่กินชามใหญ่หรือชามเล็กครับ
ก็
ประมาณไหน
อวบ
ชามก๋วยเตี๋ยว
อวบอวบ
อ๋ออวบ
ครับผม
ปกติพี่ชอบอวบๆใช่ไหมครับ
อวบๆครับ
พูนพูนชาม
คุณเริ่มไม่อยากกินหมูแล้ว
หมูเนี่ยจะ
หมูนะพอ
ไปยัง
ได้เลยได้เลย
มีคำถามว่าที่คนนั้นจะไป I wanna kiss you อยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มว่าจากไปแต่ไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเรา